สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็มี เอฟ ซี นะคะ คนที่แต่งเพลงให้น้องตุ๊กนะคะ ทุกคนได้ส่งของมาให้นะคะ แต่ว่าคนที่แต่งเพลงนะคะ ก็คือหลวงพ่อนั่นเองค่ะน้องเตงต้องขอบขอบพระคุณหลวงพ่อหลายๆด้วยค่ะ ที่ส่งของฝากมาให้นะคะ แต่น้องเตงก็ยังไม่ได้เปิดดูนะคะ ว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนไปติดตามช่อง YouTube ของหลวงพ่อด้วยนะคะ ก็หลวงพ่อนั้นใจดีแล้วก็ใจดีกับน้องตุ๊กมากๆเลยนะคะหลวงพ่อนั้นแต่งเพลงให้น้องตุ๊กนะคะ แล้วก็ยัง เคยส่งเงินมานะคะ เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้น้องตุ๊กเองค่ะ แล้วก็ครั้งนี้เป็นฝากของมาให้น้องตุ๊กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเตงก็ตื่นเต้นมากๆแบบอยากรู้มากว่าข้างในนั้นมันมีอะไรนะคะ ทุกคนแล้วก็ตอนนี้น้องเตงก็เพิ่งเลิกเรียนนะคะ ทุกคนก็เลยจะมาดูว่า ข้างในนั้นมันมีอะไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วของมาถึงประมาณ มันมาลือเลยด้วยทุกคน แต่ว่าน้องเตงอ่ะเรียนนะคะ ก็เลยแบบ แล้วก็กลับมาก็มืดค่ำแล้วนะคะ ก็เลยแบบไม่มีเวลามาได้เปิดดูนะคะ และ แต่ว่าใจก็จดจ่อค่ะ อยากรู้เหมือนกันนะข้างในมันคืออะไร ก็เลยที่แรกว่าจะเปิดแล้ว แต่ว่าจะเปิดตอนกลางคืนตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ทีนี้ก็คือ ก็เลยว่าแบบอยากจะถ่ายคลิปไปตอนกลางคืนแล้ว แต่ทีนี้ภาพมันไม่ได้แสงมันไม่โอเคน้องเตงก็เลย นำมาเปิดเป็นวันนี้แทนนะคะ โอ้ ก็ตื่นเต้นนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่า ข้างในนั้นจะ มีอะไรนะคะ ที่อยู่ข้างในหมู่เก้านะคะ
น้องน้องจะไปตีแบดไหมวันนี้
อืม อ๋อ เพราะว่าตกใจทุกคน เมื่อกี้นี่ตกใจ เพราะเมื่อกี้นี้แบบน้องเตงมาหาดูที่อยู่นะคะ แบบ เห็นแต่ชื่อของผู้ส่งนะคะ ชื่อของผู้รับไม่เห็นมีเลยน้องเตงเออนี่ไงเห็นละ ตกใจ ตกใจไม่เห็นชื่อผู้รับกันหรอก นึกว่าเอาผิดกล่องนะคะ โอ้ยตาย มา มารอดูกันทุกคนว่าข้างในมันคืออย่าง เอ้า เฮ้ย โอ้ยไม่รู้แล้วมันคืออะไร แอมแอมแอมโอ้ยของโปรด มาม่า ได้อีกแล้วเอ้ย ทุกคนรู้ไหมว่าเนี่ยคืออาหาร เมนูที่สำคัญของเด็กหอเลยนะ บางคนก็บอกว่าเป็นห่วงมากเลยเวลาอยู่หอแล้วแบบไม่อยากให้ตรงนั้นกินมาม่าบ่อย คือเต้ก็ไม่ได้กินบ่อยนะคะ ทุกคนแต่ว่ามาม่ามันก็แบบสามารถทำแบบได้หลายอย่าง แล้วก็ทำได้หลายเมนูด้วยนะ ไม่ใช่มีแค่เฉพาะต้มเท่านั้นเด้อสามารถเอามาตำกินได้นะคะ สามารถเอ่ ต้มได้สามารถผัดได้ด้วยนะคะทำได้หลายเมนูมากเลยนะคะใครที่รู้จัก การกินแบบใครที่เคยแบบผ่านอยู่หอเรียนมาก่อนจะรู้ว่ามาม่านั้นทำได้หลายเมนูมากนะคะ นี่โอ้ย เป็นมาม่าที่ เอออย่างไวๆเหรอทุกคน แต่ว่ามันไวๆมันปกติเคยกินแต่ไวๆห่อสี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 แดงสินะเออ อันนี้เป็นสีเขียวตรงอันอันอันนี้ยังไม่เคยลองเลยนะคะ โอ้ยถัดมา ผงชูรส ทุกคนรู้ไหม ว่าเนี่ยผงชูรสนี่นะ เป็นเอ่อ ของโปรดนะคะเป็นเครื่องปรุงที่ อร่อยมากนะคะทุกคนเป็นเครื่องปรุงที่แม่ค้าหรือทุกคนขาดไม่ได้นั่นก็คือผงชูรสนะคะใส่หลายแซบหลายใส่หน่อยก็แซบหน่อยเด้อทุกคนแต่ว่าทางที่ดีก็อย่ากินเยอะนะคะใส่พอ พอควรนะคะ <laughs> ดีเลยแบบปกติไม่ได้ซื้อผงชูรสเลยพอดีผงชูรสก็กำลังจะหมดละ อุ๊ยยาสีฟัน ทำไมแบบมันตรงกับน้องตุ๊กขนาดนี้แบบทุกอย่างก็แบบเริ่มหมดละเลยเริ่มหมดแล้วอะนะทุกคนคือทุกอย่างของของใช้สอยต่างๆนี่เริ่มหมดเลยทุกคนเนาะ นี่ขนาดต้นเดือนนะเนี่ยเออของใส่ก็เริ่มเบิดแล้วพอดีเลยมาแทนยาสีฟันตัวเก่านะคะ เป็นเอ่อยาสีฟันอหย่างนะ จาก ยิ้มสู้ยาสีฟันยาพาราบาฮรีโอ้ยอ่านบอกอ่านเถอะ คอเกตนี่เด็กคือเขียนมาอยู่ยังบ่อ่านเนาะสะอ่อนตายแล้ว อุ้ย มาม่า ได้มาม่าทุกคน อันนี้เป็นมาม่า ตัวนี้อร่อย บอกเลยว่าตัวนี้อร่อยจริงทุกคนอันนี้ไม่ได้โม้เด้อเนี่ยตัวนี้อร่อยทุกคน ได้ตั้งสองได้ตั้งสองห่อบักใหญ่ทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเลย อยู่ได้เป็นเดือนเลยแหละบัดนี้นะ ประหยัดเงินไปได้หลายแหละทุกคนสิบอกให้เนาะ โอ้ยสองอย่างขอบคุณค่ะ กุ้มไปหลายเดือนเลยทุกคนบัดนี้แบบกุ้มไปหลายเดือนแหงเลยเนาะโอ้ยได้กินมาม่าสมใจอีหลี มักแหงเลยทุกคนมักกินต่ำต่ำต้มใส่ไข่พัดอย่างกะแซ่บคือกันแซ่บหมดเลยเนาะ ป๊าด ปกติบ่ต้องซื้อของอย่างเลย อันนี้ก็เป็นเอ่อ ให้ยาวนะอันนี้เป็นยาสระผมเป็นแชมพูนะคะอันนี้เป็นแชมพูเด้ออันนี้เป็นยาสระผมนะคะ ว้าย เดี๋ยวดมกลิ่นก่อนนะ อุ้ยหอม น้องตัวเองเป็นคนหนึ่งที่พวกครีมอาบน้ำยาสระผมพวกนี้คือแบบจะ ใช้ได้หมดเลยนะคะไม่มีตัวไหนที่เป็นผลกระทบ ที่แบบไม่ดีนะคะแบบใช้ดีหมดเลยนะคะชอบหมดเลยนะคะ เป็นคนที่ใช้ง่ายๆ โอ้โห มาอีกแล้ว ลูกแม่ผงชูรสอุ้ยได้สองห่อเด้อ ผงชูรสได้สองถุงเด้อค่ะทุกคน แต่อิโนโมโตะถุงเล็กนะคะ อยู่ลาวทุกคนตอนนี้ราคาแพงแฮงแบบสูงแฮงราคา ราคาแต่ก่อนถุงละหกพันกีบเดี๋ยวนี้ถุงสิบสี่สิบห้าพันกีบทุกคนครึ่งต่อครึ่งเลยกลายครึ่งอีกเกินครึ่งอีกเนาะ ได้สองถุงจ้า มาถัดมา แชมพู แชมพูตัวนี้กลิ่นหอมมากน้องเต้เป็นคนที่ชอบแชมพูกลิ่นเอ้ยแชมพูสีเขียวแบบรู้สึกว่าสีเขียวกลิ่นมันหอมแฮง อืมตัวนี้หอมตัวนี้หอม ติดมือด้วย โอ้ยหอมจริงอ่ะติดมือติดมือ อันนี้คืออะไร อันนี้คือโอ้ยของโปรดอีกแล้ว อุ๊ย ตราเป็นของอันพี่มัมคุณเด้อทุกคนเป็นของอัน เป็นของไอ้ลุงบอกเออลุงลุงมัมคุณเดทุกคนเป็นของพ่อลุงมัมคุณเดนี่เดทุกคนนี่น้ำปลาร้าอันนี้ยังไม่เคยกินเลยดูแบบต้องลองแล้ว ใส่น้ำ น้ำปลาโอ้ย น้ำปลาเหรอหรือว่า น้ำปลาหรือปลาร้า อ๋อน้ำปลา น้ำปลาปรุงอันนี้ติดราคาติด อ๋อนี่เป็นน้ำปลา ไม่เคยกินเลยแล้วก็ไม่ น้ำปลาปรุงรสหม่ำแซ่บนะคะทุกคนนี่ น้องเต้ยังไม่เคยกินเลยดูน้ำปลาแล้วก็ไม่คิดด้วยว่าเพิ่นมีอันนี้นำเนาะเพิ่นมีอันขายน้ำปลานำมีแบรนด์น้ำปลานำ อะไรเอ่ยของโปรดใครเนาะของโปรดใครเนาะ ของโปรดตัวเองใช่ของโปรดตัวเอง ของโปรด และที่สำคัญนะคะทุกคนปลากระป๋องนั้นนะคะสามารถทำได้หลายเมนูด้วยเด้อทุกคนแกงก็ได้ผัดก็ได้นะคะทุกคนแต่ลูกเด็กชอบกินผัดนะคะ ผัดแล้วก็แบบปรุงใส่ เครื่องนะคะอีกอันนึงไปใส่ละ อุ้ยวันนี้ได้เยอะมากของกินนะคะ นี่เป็นปลากระป๋อง ของโปรด ของแซ่บอีกแล้ว ได้แต่แนวแซ่บๆเลยทุกคน เบิ่งดู สร้างว่ามันถูกใจคักแม่อุ้ยปลาป๋อง อยู่ได้เป็นเดือน อยู่ได้เป็นเดือนนะคะ ปลาป๋องได้กับปลากระป๋องห้านะคะผงชูรสสอง แล้วก็นี่จะเป็นอ่า แม็กกี้นะคะทุกคนอุ้ยแม็กกี้ แม็กกี้นะคะแบบต้มไข่นะทุกคนฮ้อนๆจากสองหน่วยจากสองฟองนะคะต้มไข่จากสองฟองแล้วก็ซิดนี่แม็กกี้ลงไปแล้วก็กินกับข้าวเจ้า นี่เลยกินเข้าไปโรงเรียนนะแซ่บดีต่อสุขภาพอีกเนาะดีต่อสุขภาพเลยเวลากินต้มไข่ก่อนไปเรียน มาดูอย่างถัดไปนะคะ แทมแทมแทม ไม่รู้คืออะไรอ่านก่อน อันนี้เป็น ซอสปรุงอาหาร นี่คือซอสปรุงอาหารนะคะทุกคนซอสปรุงอาหารไม่เคยใช้เหมือนกันแต่ว่าต้องลองนะคะ แต่ ใส่ใส่ใส่กับพวก พัดนะคะทุกคน ได้สองขวดนะ อุ๊ย แล้วก็ได้ ได้ยาด้วยนะคะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นยาพารา ช่วงนี้ยิ่งปวดหัวอยู่ด้วยช่วงนี้ยิ่งปวดหัวอยู่ด้วยต้องกินยาพาราอืม ยาพารา กินหลายแบบยากินหลายกับบ่ดีแต่ว่าน้องเด็กอ่ะมักปวดหัวเพราะว่า เอ่อทั้งเฮียนแน่ถ่ายคลิปแน่อย่างทุกคนแบบมันใส่สมองหลายเนาะก็เลยแบบต้องกินยาในบางครั้งเนาะ เฮ้ยอันนี้ อันนี้ของโปรดของชอบนะคะ อิชิตันนะคะทุกคนอันนี้เป็นโออิชินั่นเองนะคะทุกคนคือ ชอบกินอยู่แล้วเอาไปแช่น้ำเย็นๆแล้วก็หลังจากที่เลิกเรียนมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยก็แบบเออมากินแล้วแบบสดชื่นมากนะคะขอบคุณค่ะอุ๊ยดีใจมากๆเลย อุ้ยถัดมานะคะ อืมตัวนี้แบบมัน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 แตกออกนะคะทุกคนเนื่องจากว่าพัสดุเนาะส่งของเนาะเอออันนี้ก็จะเป็น ซีอิ๊วดำนะคะซีอิ๊วดำนะคะทุกคนนี่แต่ว่าอันนี้คือต้องเอาไปล้างก่อนเพราะว่ามันมันมันแตกนะคะ อืมกินมันก็ตุตุตุเนอะ อุ้ยอย่างสุดท้าย สบู่ สบู่หรือครีมอาบน้ำใช้ได้หมดนะคะโอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ หมดแล้วนะคะของหมดแล้วก็ได้เยอะเลยทุกคนวันนี้ได้ของเยอะมากเลยนะคะแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆด้วยก็ขอบคุณมากๆนะคะก็ได้ทั้ง โอโออิชิปลากระป๋องนะคะทุกคน ได้ของเยอะแยะมากมายเลยโออิชิปลากระป๋องแล้วก็ได้มาม่าด้วยนะคะ มาม่าได้ตั้งสองห่อเลยเด้ทุกคนสองห่อใหญ่นะคะอันนี้นะถ้าไปซื้อนะกับสองอย่างนี้ก็สิประมาณเกือบสองร้อยนะคะ อันนี้เห็นราคามันติดไปอยู่เจ็ดสิบบาทอุ้ยเจ็ดสิบบาทแพงอยู่นะ อันนี้ไม่เห็นราคา ราคาก็น่าจะเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบเอ้ยเจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบโอ้สองก็เป็นร้อยกว่าแล้ว ปลากระป๋อง ปลากระป๋องอยู่ไทยยังถูกอยู่ แต่ว่าอยู่ลาวแพง อยู่ลาวแพงแฮงทุกคนแบบ แต่ก่อนใครที่ว่ากินปลากระป๋องนี่คือแบบว่าเด็กหอ ใครที่ได้กินปลากระป๋องก็ยังแบบว่า ธรรมดา แต่เดี๋ยวนี้ใครได้กินปลากระป๋องมาม่าถือว่าโชคดีแล้ว เพราะว่าอย่างราคามันแพงทุกคนถือว่าโชคดีแล้ว มื้อนี้เตกอะไรทั้งของอยู่ของกินแล้วก็ของปรุงอาหารแล้วก็ยาซาหัวซาผมน้ำเนาะแล้วก็ได้ ยานำเนาะทุกคนเป็นยาพารานั่นเองเนาะก็ต้องขอบพระคุณหลายๆเด้อเนาะหลวงพ่อที่เพิ่นเอ็นดูเนาะเอ็นดูน้องตุ๊กเนาะคือลูกคือหลานเนาะแล้วก็น้องเต่งก็ที่ตั้งใจเรียนเนาะแล้วก็ที่ตั้งใจทุกอย่างที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็ น้องเต่งก็บ่ฮู้ว่า อ่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นแนวใดแต่ว่าน้องเต่งก็พยายามเฮ็ดทุกมื้อให้มันดีที่สุดเนาะถึงแม้ว่าอาจจะบ่ถูกใจหลายๆคนเนาะในการกระทำของน้องตุ๊กแต่ว่าน้องเต่งก็เฮ็ดสุดความสามารถแล้วแล้วอันใดที่บ่ดีน้องเต่งก็ปรับปรุงแก้ไขมาได้เรื่อยๆบ่เคยโกรธบ่เคยฟังไผที่ตักเตือนมาน้องเต่งก็แก้ไขอย่างมาโดยตลอดก็พยายามสู้ชีวิตมาโดยตลอดทุกคนเพราะว่าอนาคตข้างหน้าก็ต้องดูแลตัวเองให้ได้เนาะ น้องเต่งก็บ่อยากให้พ่อแม่เพิ่นหันแบบเดือดร้อนอหย่างนั้นน้องเต่งก็พยายามส่งเต่งเรียนให้ถึงที่สุดเนาะก็เป็นไปได้น้องเต่งก็อยากจะเรียนจบสูงๆอยู่ไทยเนาะแล้วก็อยากมีงานดีๆเฮ็ดอยู่ประเทศไทยเนาะก็หวังว่าความฝันเป้าหมายของเต่งนั้นจะไปให้ถึงให้ได้เนาะถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคอหย่างเข้ามาน้องเต่งก็สิอดทนแล้วก็สู้ต่อไปเนาะก็ขอให้ทุกคนนั้นฮักเอ็นดูน้องตุ๊กแบบนี้ตลอดไปเด้อน้องเต่งก็สิบ่ฮู้ว่าสิตอบแทนจั่งใดเนาะนอกจากคำว่าขอบคุณเนาะแล้วก็อ่าตั้งใจเฮ็ดคลิปดีๆเนาะให้พี่ๆ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งเนาะให้หลวงพ่อเพิ่นได้เบิ่งเนาะน้องเต่งก็ เอ่อ ได้ของอยู่ของกินมาน้องเต่งก็รู้สึกดีใจเพราะว่าก็สิประหยัดค่าใช้จ่ายของน้องเต่งลงเนาะเพราะว่า <coughs> การที่แบบน้องเต่งมาอยู่หอสินะทุกคนมันก็ทุกอย่างมันก็ต้องซื้อเบิดเนาะทุกคนแบบมันหาเองบ่ได้สินะบ่คืออยู่บ้านเฮาบ้านถ้าเป็นอยู่ลาวอยู่บ้านเฮาก็เวลาหากินหยังก็สิหากินง่ายปลูกหยัง ไปหาเก็บผักข้างนอกตามป่าอิหยังก็ได้กินแล้วเนาะแต่ว่าอยู่พี่ฮั่นมันบ่คือบ้านเฮาทุกคนมันเป็นประเทศอื่นมันบ่แม่นเมืองเกิดเมืองนอนเฮาเนาะฉะนั้นน้องเตงก็เลยแบบต้องทุกอย่างก็ซื้อเบิดทุกคนน้องเตงก็พยายามประหยัดให้ได้ที่สุดเนาะเพราะว่าเงินมันหายากทุกคนแบบมันบ่ได้หาได้ง่ายๆแล้วก็ส่วนสิได้แต่ละบาทเนาะก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆเลยเพราะน้องเตงก็เป็นคนหนึ่งที่ ก็บ่ได้ว่าว่าตัวเองเก่งแต่ว่าก็เป็นคนหนึ่งที่สู้ชีวิตมาโดยตลอดแล้วก็เจออุปสรรคมาหลายๆอย่างก็ น้องเตงก็ก้าวผ่านข้ามมันมาได้น้องเตงก็คิดว่าอนาคตข้างหน้าอุปสรรคสิใหญ่ส่ำใดน้องเตงก็ต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้เพราะว่าที่ผ่านมาชีวิตเจออุปสรรคก็ยังก้าวผ่านมาได้เลยแล้วเป็นอย่างอันน่ะ อุปสรรคอยู่วันข้างหน้า เราก็ต้องก้าวข้ามข้ามผ่านไปให้ได้นะทุกคน แล้วน้องเตงก็ เป็นไปได้เนาะก็อยากตั้งใจเรียนให้จบเรียนให้สูงแล้วก็ อยากเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะเพราะว่าน้องเตงหัน เป็นความฝันตั้งแต่น้อยแล้วว่าแบบเอออยากมาเรียนอยู่ไทยนะแล้วก็ เป็นความฝันตั้งแต่น้อยเลยว่าอยากมาเฮ็ดงานอยู่ไทยอยาก มีเฮือนอยู่ไทยสินะแล้วก็อยากมีเฮือนเป็นของตัวเองอยู่ไทยมีรถแล้วก็อยากเอาพ่อแม่เพิ่นมาอยู่นำสินะเพราะน้องเตงหันแม่คุณหันเพิ่นมักประเทศไทยทุกคนแม่คุณเพิ่นหันเป็นคนหนึ่งที่มักประเทศไทยแฮงน้องเตงก็อยากให้แม่เพิ่นมาเห็นกรุงเทพเนาะเพราะว่าแม่คุณหันยังบ่เคยเห็นกรุงเทพจักเทื่อ แม่เพิ่นว่าตอนแม่เพิ่นมาอยู่ไทยมาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยหันแม่เพิ่นเคยไปแต่สกลนครอุดรหนองคายอย่างประมาณนี้เพราะแม่เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่แถวๆนั้นเนาะ ก็บ่ได้ไกลจาก ประเทศลาวเลยเพราะแถวนั้นมันก็จะติดกับหนองคายก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาว แม่เพิ่นก็ว่าอยากครั้งหนึงในชีวิตเนาะและนี่ก็คือของทั้งหมดที่ได้มาทุกคนกะได้มาม่านะคะทุกคนนี่ ได้มาม่านะคะได้ มาม่าสองถุงนะคะกะถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินปัจจุบันนี้กะแพงเลยทุกคนเนาะ ราคาเจ็ดสิบบาทเนาะอันนี้บ่เห็นราคาแต่ว่าสองถุงนี้กะรวมๆกันก็น่าจะเป็นอ่า ร้อยสี่สิบบาทเนาะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเนาะที่ได้มาแล้วก็มีเครื่องปรุงอาหารน้ำเนาะแล้วก็ได้ของโปรดแล้วก็ได้เป็นปลากระป๋อง แล้วก็ได้สบู่น้ำ แล้วก็ได้ยาสีฟันนำเนาะทุกคนแล้วก็ได้น้ำปลามานำทุกคนเนาะแล้วก็ได้ยาสระผมแล้วก็ ผงชูรสนะคะนี่ อันนี้เป็นของมักเลยแล้วก็ได้ยามาเป็นยาพาราหนึ่งแผ่นนะคะเอาไว้แบบเวลาปวดหัวอย่างก็สามารถกินได้ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยววิดีโอนี้นะคะน้องเตงก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะก็ขอบคุณหลวงพ่ออีกครั้งนะคะที่รักที่ได้เอ็นดูน้องตุ๊กนะคะเดี๋ยวน้องเตงก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวน้องเตงจะขอตัวไป หุงข้าวนะคะแล้วก็จะขอตัวไปตัดคลิปแล้วก็ทำงานต่อก่อนนะคะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะก็น้องเตงก็จะสู้ๆนะคะทุกคนแล้วก็อะไรที่คนที่มาเมนในแง่ลบๆให้น้องตุ๊กนะคะน้องเตงก็จะไม่สนใจนะคะแล้วก็จะเก็บเอาคำทุกติชมนะคะมาปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะที่มีให้น้องตุ๊กนะคะขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแล้วก็รักและห่วงทุกคนนะคะเหมือนพี่เหมือนน้องกันค่ะเดี๋ยวเต้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะ